หลังจากที่คุยกับคุณมาร์ติน ผมเดินทางออกสำรวจเกาะอีกครั้ง เพื่อตามหาเบาะแสต่างๆ และในตอนนั้นเอง ผมก็พบเข้ากับไม้กวาดด้ามหนึ่ง ผมหยิบมันขึ้นมาและนำกลับไปให้นุดเดิล นุดเดิลขอเก็บไม้กวาดเอาไว้กับตัวเขา ส่วนผมเองก็ขอเก็บขนของเขาทั้งหมดไป หลังจากที่แลกเปลี่ยนกันเสร็จสิ้น ผมเดินทางกลับเข้ามาในป่าอีกครั้ง และครั้งนี้ผมได้พบเข้ากับหนูตัวหนึ่ง เราเริ่มต้นการสนทนาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่พูดอะไรเลย ผมเลยเป็นฝ่ายทักทายก่อน ไง
สวัสดี
เออ คุณโอเคไหม
อืม ใช่
เออ แน่ใจนะ
ก็ ฉันไม่เคยคุยกับนักสืบมาก่อนน่ะ ฉันได้ยินสิ่งดีๆเกี่ยวกับคุณมาเยอะเลย ฉันเลยไม่อยากทำตัวน่าอายน่ะ
ผมพอจะเข้าใจได้ว่านี่เป็นการคุยกับนักสืบครั้งแรก แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำตัวประหม่าได้ขนาดนี้
ถ้าฉันทำตัวน่าอาย มันก็คงจะแย่
คุณไม่ได้ทำตัวน่าอายนะ
โอ้นั่นเป็นข่าวที่ดีมาก แต่การคุยของเรายังไม่จบ ฉันต้องคอยระวัง
อ้อ จะเป็นอะไรไหมถ้าผมขอถามอะไรสักหน่อย
คุณอยากจะถามเหรอ คำถามได้
คุณดูประหม่ามาก ผมขอถามได้ไหมว่าทำไม
อืม เพราะสิ่งที่นักสืบเป็น ฉันจะบอกคุณ ฉันกลัวนักสืบละมั้ง บางทีตอนเด็กๆ ฉันอาจจะเคยฝันร้ายเกี่ยวกับนักสืบน่ะ หรือไม่ก็อะไรทำนองนั้น ไม่รู้สิ
โอ้ ผมเสียใจที่ได้ยินแบบนั้น
อะไรนะ เอ้าฉันไม่ได้ฝันถึงเรื่องนั้นจริง
แล้วทำไมคุณถึงกลัวผมล่ะ
ๆอืม
เออ
อืม
เออ
ก็ได้ คุณทำให้ฉันผิดหวัง ฉันขอประณามทักษะการสืบสวนของคุณ ฉันประหม่าเพราะมิสเตอรี่มังกี้
ผมไม่เข้าใจเลย นี่มันเรื่องอะไรกัน ทักษะการสืบสวนของผม มันไปเกี่ยวอะไรกับมิสเตอรี่มังกี้
มิสเตอรี่มังกี้เป็นแฟนคลับตัวยงบนบล็อกของคุณ ดังนั้นฉันเลยไม่อยากจะหลอกตัวเองต่อหน้าคุณ ฉันแค่คิดว่ามิสเตอรี่มังกี้เป็นคนที่เรียบร้อยมาก และฉันไม่อยากทำตัวน่าอายในคดีนี้ มันจะทำให้เรื่องวุ่นวายไปหมด
โอ้ มาถึงตรงนี้ ผมพอจะเริ่มเดาได้แล้วว่า โมนั้นแอบชอบมิสเตอรี่มังกี้ และเขาไม่อยากทำตัวน่าอาย ต่อหน้าคนที่มิสเตอรี่มังกี้ชอบ แล้วผมพอจะช่วยอะไรได้บ้างไหม
ในวันพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันเต้น ฉันต้องการจะลงแข่งขัน และแสดงให้มิสเตอรี่มังกี้เห็นว่าฉันเต้นเก่งจริงๆ แต่ฉันไม่รู้ว่าลีลาการเต้นของฉันจะถูกใจเขาไหม คุณช่วยไปถามมิสเตอรี่มังกี้และหาคำตอบมาให้ได้ไหม ฉันจะให้น้ำยาบ้วนปาก mouthwash เป็นการตอบแทน
แน่นอน ผมจะทำให้ดีที่สุด ผมเดินกลับไปหามิสเตอรี่มังกี้เพื่อหาคำตอบ เฮ้ย คุณ
ฮะ
คุณชอบ เต้นและ สไตล์การเต้น
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
นี่มันยากกว่าที่ผมคิดไว้
ฉันชอบเต้นมาก ถ้านั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะถามแล้วก็
ใช่ ชนิดของ
คุณชอบการเต้นแบบไหนมากที่สุด ก็โดยปกติแล้วฉันก็เต้นอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ
ใช่ แต่อย่างเช่น ถ้าคุณเห็นใครสักคนหนึ่งเต้น แบบว่า ในสถานการณ์ไหนที่คุณจะพูดว่า โอ้ นี่มันเป็นการเต้นที่เยี่ยมมาก อะไรแบบนั้นอ่ะ
อะไรนะ
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อก็คือ คุณชอบสไตล์การเต้นแบบไหนมากที่สุดนะ
อ๋อ เอืม ฉันคิดว่าเบรกแดนซ์มันดูเนี้ยบมาก ถ้าเห็นใครเต้นเบรกแดนซ์ฉันจะแบบว่า ว้าว หลงเลยแหละ ฉันสามารถพูดได้ว่า ถ้าฉันเห็นใครเต้นเบรกแดนซ์ฉันจะประทับใจมาก ฉันคงอยากจะออกไปเที่ยวกับพวกเขาตลอดไปเลยแหละ
โอ้ นั่นมันเยี่ยมมาก ขอโทษสำหรับคำถามแปลกๆนะ
ไม่เป็นไร ฉันมั่นใจว่ามันคงจะสำคัญกับคดีนี้
ถึงจะฟังดูแปลก แต่อันที่จริงมันก็สำคัญอยู่อะนะ ผมว่าผมรีบไปดีกว่า ยังไงก็ตาม เอาไว้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
ผมรีบนำข่าวกลับมาบอกกับโม เฮ้ย ฉันคุยกับมิสเตอรี่มังกี้แล้วนะ
โอ้พระเจ้า คุณพูดถึงฉันหรือเปล่า แล้วเขาพูดว่าอะไร เขาเกลียดฉันไหม โอ้ยฉันอายไปหมดแล้ว
ผมไม่ได้พูดถึงคุณ
วู้
มิสเตอรี่มังกี้ชอบการเต้นเบรกแดนซ์มากที่สุด
เบรกแดนซ์ ฉันคิดว่าฉันสามารถเต้นได้นะ ฉันต้องเริ่มฝึกเดี๋ยวนี้
ขอให้โชคดีนะ
ขอบคุณ โอ้ก่อนที่ฉันจะลืม นี่คือน้ำยาบ้วนปาก
เยี่ยม หลังจากที่คุยกับโม ผมเหลือบไปเห็นชายหาดด้านหลังเกาะ ผมจึงเดินออกไปสูดอากาศ และในตอนนั้นเอง ผมเห็นอะไรบางอย่าง ผมรีบตามเข้าไปดู แต่ก็ไม่สามารถไปต่อมากกว่านั้นได้ ในตอนนั้นผมรู้ได้ทันทีว่าถ้าต้องการจะไขปริศนานี้จะต้องระเบิดถ้ำเข้าไป ผมจึงรีบเอาน้ำยาบ้วนปากกลับไปให้เฟสเอ็ก ผมเสนอมันให้กับเขา และเขาตกใจมาก เขาไม่คิดว่าผมจะหามันได้ด้วยซ้ำ และแล้วผมก็ได้ยาสีฟันมาอยู่ในมือ หลังจากที่รวบรวมของได้ครบ ผมรีบกลับไปหาแลลี่อย่างไม่รอช้า เอาล่ะ เรามาทำไดนาไมต์กันเถอะ ไหนดูสิ ว้าว คุณหามันมาได้ทั้งหมด ใช่แล้ว ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย เรามาทำไดนาไมต์กันเลยดีไหม ลุยกันเลย ดีละฉันจะทำไดนาไมต์แล้วเราจะได้ระเบิดถ้ำกัน ว้าวเอาแหละนะ ใช่ ได้เวลาระเบิดถ้ำนี้แล้ว แลลี่ ระเบิดนะมันอันตรายนะ โอ้ โทษที แต่ไม่ต้องห่วง ฉันรู้สึกประหม่านะ ฉันก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้เข้าไปในถ้ำด้วยซ้ำ อ้าว คุณไม่เข้าไปด้วยเหรอ ไม่ละ ฉันไม่ถูกกับที่มืดนะ ยังไงก็ตาม ขอให้โชคดีนะ อยู่ในนั้นก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ ขอบใจนะ แลลี่ เอาแล้วนะ ว้าวถ้ำนี้มันกว้างมากทีเดียว แถมยังลงไปได้อีกต่างหาก ผมเริ่มสำรวจสิ่งต่างๆภายในถ้ำ และในตอนนั้นเอง ผมก็ได้พบกับบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อ
โอ้ไง
ผมตะลึงงันกับภาพที่เห็น ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร คุณเป็นใครน่ะ คุณเป็นผีเหรอ
อะไรนะ ไม่ ฉันไม่ใช่ผี
แน่ใจนะ
อืม ใช่แล้ว
ถ้างั้นก็ดีมากเลยแหละ หลังจากนั้นผมก็ได้รู้ว่าเธอคือฟิลลี่ เพื่อนของมาร์ตินที่หายตัวไป จากการที่ผมถามเธอ ผมได้รู้ว่าเธอลงมาที่นี่เพื่อซ้อมเต้นในการแข่งขัน แต่ที่น่าเหลือเชื่อก็คือ เธอลงมาที่นี่กว่า2 สัปดาห์แล้ว โดยเธอบอกว่าเธอกินเห็ดที่อยู่ในถ้ำนี้เป็นอาหาร ผมเล่าเรื่องที่มาร์ตินรู้สึกกลัวมาก เพราะว่าได้ยินเสียงแปลกๆให้เธอฟัง เธอคิดว่ามันอาจจะมาจากวิทยุของเธอ เธอจะเปิดทุกครั้งที่ซ้อมเต้น ในถ้ำนี้มีโพรงมากมาย จากการสันนิษฐานของผม เสียงนี่คงจะดังขึ้นไปถึงข้างบน และผมพนันได้เลยว่ามันจะต้องผิดเพี้ยนไปอย่างมาก ที่น่าตกใจอีกอย่างนึงก็คือ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอถูกขังอยู่ในถ้ำ ยังไงก็ตาม เราจะต้องกลับขึ้นไปบนเกาะอยู่แล้ว ผมจึงพาเธอไปด้วย
เอ๊ะ ฟิลลี่เหรอ ไงมาร์ติน ไง เฮ้ย ไง คุณมาทำอะไรที่นี่น่ะ ฉันอยู่ในถ้ำน่ะ เธออะไรนะ เธอเข้าไปได้ยังไงน่ะ มันถูกปิดตายมาหลายอาทิตย์แล้ว2 อาทิตย์แน่นอน เดี๋ยวก่อนนะ
ปรากฏว่าไม่เคยมีผีน่ะ มันคือฟิลลี่ที่อยู่ในถ้ำมาตลอด เธอหมกมุ่นอยู่กับการเต้นมาก เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้ำถูกเจาะเข้าไปน่ะ เสียงจากวิทยุของเธอมันฟังดูน่ากลัว
แต่ในหนังสือผีบอกว่า ฉันแน่ใจว่ามันคือผีอ่ะ ไม่ มันคือฉันน่ะ คุณซ้อมเพื่อการแข่งมาตลอดเลยเหรอ ฉันอยู่ในนั้นเพื่อที่จะชนะยังไงล่ะ เอาล่ะ เรามาเลื่อนการแข่งให้มาเป็นวันนี้กันเถอะ ก่อนที่เราจะเต้นกัน ฉันแค่อยากจะบอกว่า ขอบคุณที่ไขปริศนานะ คุณนักสืบ
ไม่มีปัญหาเลย เอาล่ะพวกเรามาเต้นกันเถอะ หลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มเต้นกัน เรื่องราวยังไม่จบ อย่าเพิ่งไปไหนล่ะ
เอาแหละฉันคิดว่าพวกเราฝึกกันพอแล้วแหละ เดี๋ยวก่อนนะ ใครจะเป็นกรรมการล่ะ
โอ้ ฉันไง เอาล่ะได้เวลาตัดสินผู้ชนะแล้ว และผู้ที่ชนะการแข่งขันนี้ก็คือ โมเดอะเมาเมานั่นเอง และเรื่องราวก็จบลงอย่างสวยงาม เท่านี้ก็ปิดไปอีกหนึ่งคดี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะสำหรับวันนี้โชคดีนะทุกคน